แต่มีภาพมาฝากมีเพลงมาฝาก เห็นฟ้าแวบแวบฝนตกนะจ๊ะ เพลงนี้เลยคิดถึงครูเอื้อเลยนะสุนทราภรณ์นะ โอ้กรุงเทพเมืองฟ้าอมร สมเป็นนครมหาธานี สวยงามนักหนายามราตรี งามเหลือเกินเพลิดเพลินฤดี ช่างงามเหลือที่จะพรรณนา เที่ยวเดินเล่นและเห็นอาคาร เหมือนดังวิมานสถานเทวา ทั้งยานพาหนะละลานตา งามแสนงามเหมาะนามสมญา เมืองเทพสร้างมาจึงงามวิไล ราชดำเนินน่าเดิน เพลิดเพลิน เรียบร้อยพราวพัน สมนามสำคัญเชิดชันอำไพ แสงไฟแสงโคมเล้าโลมฤทัย ทั้งเมืองวิไลใครยามที่ว่า โอ้เมืองแก้วเลิศแล้วราตรี ทุกสิ่งล้วนมีชีวิตชีวา ทั้งเงาลำน้ำเจ้าพระยา สายลมชิวพาผิวมา ประกายวับตาเลอเลอนักเอ่ย วันนี้มาดูสนามคอร์ตเทนนิสเนาะไม่ได้ไปดูเจ้าพระยา เห็นหลังคาเขาทำระบบเก็บแสงเนาะแสงอาทิตย์ ยุคปัจจุบันและเราต้องใช้พลังงานให้เป็นประโยชน์ ยามราตรีใช้ไฟเยอะจัง เมืองกรุงเทพยามราตรีคืนนี้ มาชมแสงไฟนีออน ที่เห็นไกลๆนี่ก็จะเป็นไฟเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะมีนั่นเป็นใบหยกหรือเปล่า จะมี Long Life the King ด้วยนั่นง่ายเปลี่ยนสีแล้ว จะเห็นแสง จากฟ้าแวบๆ ช่วงนี้ฝนตกฤดูฝนด้วยเนาะจ๊ะ มาชมมาเพลินกับย่าลินนะคะ โอ้กรุงเทพเมืองฟ้าอมร สมเป็นนครมหาธานี สวยงามนักหนายามราตรี งามเหลือเกินเพลิดเพลินฤดี ช่างงามเหลือที่จะพรรณนา มาอยู่แถวนี้ค่ะ มาอยู่แถว จามจุรี จามจุรีเขาเรียกระเบียงจามจุรีที่นี่คือ CU Terrace จะเห็นฟ้าแวบๆนะช่วงนี้ พอหลังจากย่าถ่ายคลิปนี้ไปสักพักหนึ่งฝนก็เทลงมาเทลงมากันเลย มาเยี่ยมชมราตรีกลางกรุงกันนะจ๊ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เที่ยวเดินเล่นและเห็นอาคาร เหมือนดังวิมานสถานเทวา ทั้งยานพาหนะละลานตา แสนงามนาหมอน้ำสมยา เหมือนเทพสร้างมาจึงงามวิไล โอ้ยังขาดราชดำเนิน เดี๋ยวจะไปเก็บภาพราชดำเนินมาให้ชมนะจ๊ะ สมนามสำคัญเชิดชันอำไพ แสงไฟแสงโคมเล้าโลมหรือไทย ทั้งเมืองวิไลใครยามที่ว่า โอ้เมืองแก้วเลิศแล้วราตรี ทุกสิ่งล้วนมีชีวิตชีวา ดูคนออกกำลังกายแล้วเราต้องมาฟิตตัวเองด้วยนะจ๊ะพี่น้อง ไปที่ต่างๆก็อย่าลืมดูแลตัวเอง ชอบจริงเนี่ยหลังคาตรงนั้นน่ะ หลังคาใกล้สนามเทนนิสเนี่ยเขาใช้เก็บแสงอาทิตย์เป็น ระบบที่ว่าเอาแปลงให้เป็นไฟฟ้าใช้นะ ตรงนี้น่าจะเป็นการไฟฟ้าของจุฬา เพราะว่าเราแถบนี้ต้องการประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นการแยกขยะ การใช้พลังงานต่างๆ ตลอดจน การออกกำลังกายเพื่อให้คนแข็งแรงทั้งกายและใจนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเราก็จะมาชมคลิปต่อๆไปกันนะคะ วันนี้ย่าหลินพาภาพตึกสวยๆมาให้ชมนะคะ มาดูแสงไฟนีออน พัฒนากันไปนะบ้านเมือง เราก็ต้องพัฒนาจิตและพัฒนากายของเราไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แข็งแรงแข็งแรง เจอฝนเจอฟ้าก็ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้า เนาะนี่ย่าหลินมาอยู่ที่ชั้น 22 ของอาคารคอนโดมิเนียม ย่าน 3 ย่านนะคะ 3 ย่านไกลๆจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัย มีโอกาสมาค้างคืนเลยขอเก็บภาพนี้ไว้เลยจ้า สวยงาม ยามราตรีแล้วก็เคยเลยคิดถึงเพลงของ อาจารย์เอื้อสุนทรสนานเนาะยังไงยอนพาหนะละลานตา งามแสนงามเหมาะนามสมยา สมญาจริงๆ กรุงเทพมหานคร เมืองที่มีเหล่าเทพพยดาทั้งหลายมาอยู่ เมื่อเรามาอยู่เราก็ต้องบริหารจิตบริหารกายของเราให้แข็งแรง ดูแลคนทั่วไปและตัวเอง <laughs> ไม่ให้เป็นภัย ไม่ให้เป็นพิษ ไม่ให้เป็นภาระของใครนะจ๊ะ สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองหมอก็ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเปลืองยาเด้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณเจ้าค่ะ บ๊ายบาย